กตมานิ ชะโภคานัง อปายะ มุขานิ นะเสวติ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานานุโยโค วิกาละ วิสิขาจริยานุโยโค สมัชชาพิจรณัง ชูตัปปมาทัฏฐานานุโยโค ปาปะมิตตานุโยโค อาลัสสานุโยโค โภคานัง อปายะมุขขัง ผีหนึ่ง ชอบดื่มสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีสองชอบท่องเที่ยวยามวิกาล ไม่รักลูกรักบ้านของตน ผีสามชอบเที่ยวดูการเล่น ไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน ผีสี่ชอบคบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาชญาตราแผ่นดิน ผีห้า ชอบเล่นไพ่เล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดบอลยูโร ไอโลซิน ผีหกชอบเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผี อัปรีเอ่ย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ปีขาน ขึ้นสิบสี่ค่ำ เดือนสอง วันนี้ก็เป็นวันโกน พรุ่งนี้ก็วันพระใหญ่ ก็ขอ ธรรมะสวัสดีเจริญพรท่านสาธุชนคนฟังทั้งหลาย เบื้องต้นนั้นได้ ขึ้นบทพุทธภาษิตเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญและเรื่องของทางเสื่อมหรืออบายมุข ถ้าเว้นทางเสื่อม ก็จะมีความเจริญ แต่ถ้าไม่เว้นทางเสื่อมชีวิตก็จะ สู่ ความตกต่ำ ก็คืออบายมุข <coughs> กลอนบทนี้นี่ ไม่ทราบใครแต่งนะจำไม่ได้แต่ว่าใช้มานานแล้วหลายปีแล้ว นะ ตั้งแต่ยุคที่วัดชลประทานเนี่ยมีการ เผยแผ่ธรรมะ กับเยาวชนเคยนำไปอบรมนักเรียนอบรมสามเณรภาคฤดูร้อน นะ แล้วพระนักเทศก็นิยมยกกลอนบทนี้ไปใช้บ่อยๆผีหนึ่งชอบดื่มสุราผีสองชอบเที่ยวยามวิกาล ผีสามชอบดูการละเล่น ผีสี่ชอบคบคนชั่ว ผีตัวที่ห้านี่ เล่น การพนันหรือว่าอบายมุขที่เกี่ยวกับการพนัน ซึ่งที่บอกว่ากลอนบทนี้มีมานานแล้วนี่ ถ้าเป็นยุคสมัยปัจจุบันนี่ การพนันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่าง ม้านี่ก็ ปัจจุบันสนามม้าก็มีการเล่นอยู่บ้าง กีฬาบัตร <laughs> กีฬาบัตรนี่ก็เป็นสำนวนโบราณ ทีนี้ทัวโป <laughs> ทัวโปนี่ไม่ค่อยมีแล้ว ไฮโลนี่ยังมีอยู่ไฮโล ไฮโลบ้านเราเรียกกลอกเล็ก <laughs> เล่นกลอกเล็กแต่งตรุ่งแต่งต่ำ ไฮภาษาอังกฤษแปลว่าสูงโลแปลว่าต่ำนะ เล่นสูงเล่นต่ำบ้านเรากลอกเล็ก อาตมาก็เลยแปลงกลอนบทนี้ไปนิดหนึ่งตอน ขึ้นที่บอกว่า ผีห้าชอบเล่นไพ่เล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดบอลยูโร <laughs> บอลยูโรไฮโลสิ้น ก็คือการเล่นพนันฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมีการเล่นกันเยอะ บอลโลกไม่ต้องบอลโลกก็ได้บอลไทยก็ได้มีการเล่นหรือว่า มวยตู้ มวยจากช่อง YouTube มวยจากช่องโทรทัศน์สมัยก่อนนี่ทีวีโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ก็เล่นผ่านโทรศัพท์เล่นออนไลน์การพนันออนไลน์มีเยอะเดี๋ยวนี้ ผีที่หกนี่เกียจคร้าน อันนี้นี่ร่วมสมัยไม่ว่าสมัยไหนผีตัวนี้นี่จะอยู่กับคนตลอดไป ไม่ตกยุคไม่ตกสมัยความเกียจคร้านนี่ <laughs> และท่านสรุปว่ามีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ย <laughs> อัปรี อัปรีมาจากบาลี อัปรีคือปฏิเสธปริยะแปลว่าน่ารักถ้าอัปรีก็คือไม่น่ารักไม่ดี ผี ผีนี่ก็คือผีในจิตในใจนั่นเอง เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเรื่องของ ของความเจริญและก็ ความเสื่อม ในครั้งพุทธกาลก็มีพราหมณ์คนหนึ่งไป ทูลถามหรือสนทนากับพระพุทธเจ้า พราหมณ์คนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นคนอันธพาล ก็ไปถามว่าพระองค์นี้ก็ดีแต่รู้เรื่องทางเจริญ ดีแต่สอนให้คนอื่นดี <laughs> ยังกันลาวคนวันนี้นะท่านผู้ฟัง เออเตือนโรแต่เรื่องที่ดีไปเรื่องไม่ดีไม่ใช่เตือนโร เห็นว่าเตือนโรหมดทุกอย่าง ตัวโลกนี้ เป็นสัพพัญญู ตั้งที่ไม่ดีเตือนโรไม่ไหวไรมั่ง พระพุทธองค์หรือว่าพระผู้มีพระภาคก็ ตรัส หรือว่า ตอบกับพราหมณ์คนนั้นไปว่า เราได้รู้ทั้งทางเจริญและทางเสื่อม ทางเจริญนี่ ท่านรู้แล้วว่าเรารู้หรือว่าท่านรู้แล้วนะทราบแล้วนะสิ่งที่เราสอนเรื่องทางเจริญ อ่ะต่อไปเราก็จะบอกเรื่องทางเสื่อมว่าเราก็รู้เหมือนกัน นะพราหมณ์คนนั้นก็ว่าอ่า ในลองแรกมาที่กันนั้นลองลองวางมาที่ว่าได้มั้ง พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ปากทางแห่งความเจริญสี่อย่าง คือโภคะที่มีอยู่เนี่ย เจริญก่อนนะ ความไม่เป็นนักเลงหญิง ถ้าไม่เป็นนักเลงหญิงก็เจริญ ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน และ มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงามอันนี้คือเจริญ ส่วนในทางเสื่อมก็คือตรงกันข้าม นะ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่กล่าว เออมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะจริงๆนะ เอออะไรที่ตรงข้ามกับความดีก็คือไม่ดีนั่นเองเพราะมันตรงกันข้าม อ่ามันเป็นปฏิภาคกัน เนี่ยจริงๆแล้ว เราไม่มีปัญญาตรัสรู้เองนะ แต่ว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้เรื่องรู้เรื่องที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่คนอื่นมองข้ามหรือมองไม่เห็นไป เรียกว่าเป็นสัพพัญญูจริงๆ แล้วก็เหตุแห่งความเสื่อมและความเจริญแห่งทรัพย์สี่ประการเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสกับท่านพยัคฆปัชชะ ในบาลีอัตถกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าพยัคฆปัชชะ ปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการ ของโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้มีอยู่ หนึ่ง ความเป็นนักเลงหญิง สอง นักเลงสุรา สาม นักเลงการพนัน สี่ มีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทางของบึงใหญ่มีอยู่ บุรุษปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นเสีย และเปิดทางน้ำออกเหล่านั้นด้วย ทั้งฝนก็ไม่ตกลงมาตามที่ควร คือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเหือดแห้งเท่านั้นที่หวังได้ สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเต็มเปี่ยมไม่มีทางที่จะหวังได้ นี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ มีปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการ คือความเป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรา นักเลงการพนัน และมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่เลวทราม พยัคฆปัชชะ ปากทางแห่งความเจริญสี่ประการของโภคทรัพย์ ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้มีอยู่ ก็คือไม่เป็นนักเลงหญิงไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนันและก็ มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม เนี่ยก็คือถ้าเป็นแม่น้ำก็ ปิดทางน้ำออกเลยเปิดน้ำรับเข้ามาแล้วก็ปิดทางน้ำออกน้ำก็จะไม่เหือดแห้ง นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรง ทรงยกตัวอย่าง และถ้าทำได้สี่ประการนี้ ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขในทิฏฐธรรมหรือปัจจุบัน เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นใน ชาติปัจจุบัน ไม่ต้องรอว่า ละโลกนี้ไปแล้วจึงจะได้เสวยผลบุญ แล้วก็ ทำสี่ประการที่จะเป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ศรัทธา ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยความเชื่อ ศีลสัมปทา จาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทา เรียกว่าเป็นหลัก ดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุข พยัคฆปัชชะ ทำสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายภพ คือในภพต่อไป สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือศรัทธา ศีลจาคะปัญญา พยัคฆปัชชะ ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคต ว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และข้อปฏิบัติให้ถึงวิชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ พยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ปยคปัชชะ ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าปยคปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานปยคปัชชะนี้เราเรียกว่าศีลสัมปทาปยคปัชชะ จาคสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าปยคปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ จาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำนี่คือสำนวนในพระไตรปิฎก แต่ความหมายก็คือ เป็นคนบริจาคอยู่สม่ำเสมอ แล้วอีกอีกสำนวนที่เรียกว่ามีฝ่ามืออันชุ่มเป็นปกติ คือมือเปียก หมายความว่าหยิบจับนู่นหยิบจับนี่ทำบุญอยู่เป็นประจำ นะ ถ้าเป็นยุคสมัยปัจจุบันยุคโควิดครองเมืองเนี่ย โอไมครอนครองประเทศครองโลกตอนนี้ อินเดียสหรัฐ หลายประเทศใหญ่ๆก็มีคนติดจำนวนเรือนแสน เป็นถ้ารวมก็หลายล้านนะทั่วโลกนี่หลายล้านคนติดโควิด คนยุคปัจจุบันนี้มือเปียกกันหมดเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่ามือเปียกเพราะบริจาคทานหรือจาคะนะ มือเปียกเพราะว่าใช้เจลแอลกอฮอล์ ฉีดล้างมือบ่อยๆป้องกันโควิด แต่ในที่นี้จาคะคือการสละการ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันการบริจาค นี่คือ คนที่ถึงพร้อมด้วยจาคะปยคปัชชะ ปัญญาสมถะเป็นอย่างไรเล่าปยคปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญา เครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบปยคปัชชะ นี้เราเรียกว่า ปัญญาสมถะปยคปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้ เป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายภพ นี่ ส่วนเรื่อง กามโภคีคือบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์ แสวงหาโดยชอบธรรม แล้วก็ไม่มีความทารุณไม่มีความโหดร้าย เมื่อแสวงหาได้แล้วย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข มีความอิ่มหนำสำราญและแจกจ่าย กระทำบุญ เป็นผู้ไม่กำหนัดไม่หมกมุ่น เป็นผู้ไม่เพ่งโทษ แล้วมีปัญญาที่จะไม่ยึดติดหรือว่าสลัดออกจาก โภคทรัพย์นั้นอย่างนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้เลิศผู้ประเสริฐ เป็นใหญ่สูงสุดในความเป็นมนุษย์ ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ จะไปสู่ภพภูมิที่ดี คำว่าฆราวาสนี้ก็มีเป็นระดับนะ พระพุทธองค์ทรงแบ่งระดับฆราวาสเอาไว้ เดี๋ยวจะพูดถึงฆราวาสชั้นเลิศดีกว่า ว่าพระพุทธเจ้านี่หมายถึงบุคคลเช่นไร ว่าเป็นยอดคน คนเช่นไรเป็นยอดคน กหบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใด เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ฟังทำความเข้าใจคำนี้ก่อนคำว่ากามโภคีก็คือ คนที่อยู่เรือน บริโภคกามโภคีก็คือมี ครอบครัว แสวงหาความสุขทางวัตถุนั่นแหละเรียกว่ากามโภคีไม่ใช่นักบวช กหบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้นกามโภคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคร่งครัด โดยแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคร่งครัดแล้วก็ทำตนให้เป็นสุข ทำตนให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์ บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษเห็นโทษในเรื่องของ สิ่งที่จะเป็นปัญหาในชีวิตหรือว่ากิเลสบางอย่าง มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย กหบดี กามโภคีกามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่ คือควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญในฐานะที่สาม ในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์แล้วก็บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญในฐานะที่สี่ ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกจากการบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น กหบดี กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ กหบดี กามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้า ชั้นสูงสุด ชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้น เกิดจากนมส้ม เนยใส เกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารส อันเกิดจากโคทั้งหลาย ข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแหละ อืมตรงนี้ก็ น่าสนใจนะญาติโยมท่านผู้ฟัง ลองทบทวนพิจารณาตัวเองตอนนี้ว่าเราอยู่ในชั้นไหน ถ้าพูดถึงกามโภคี ในสี่ข้อที่ว่านี้เรา ทำข้อไหนได้มากทำได้ดี หรือว่าข้อไหนที่เรายังทำไม่ได้ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งมีอะไรบ้าง ก็คือ บริโภคทรัพย์ที่หาได้มาอ๋อแสวงหาก่อนเบื้องต้นนี้หาทรัพย์มาก่อน ประการที่สองก็คือบริโภค การกินการใช้การสอย ของเราเป็นยังไง ในขั้นที่สามก็คือเรามีความแบ่งปันมากน้อยแค่ไหน ถ้า หาได้น้อยแต่แบ่งปันมากทำบุญมากก็ไม่ไม่ใช่ถูกนะ ต้องรู้จักพอดีหรือหาได้มากแต่แบ่งปันน้อยก็ไม่ไม่ถูกอีก ต้องต้องต้องพอดีนะ ในข้อที่สี่ก็คือไม่ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง ไม่ไม่หลงระเริงไปกับทรัพย์สมบัติที่ได้มา มีปัญญา นี่ถ้าทำได้อย่างนี้เรียกว่า เป็นยอดคนในการครองเรือน เอาต่อไปจะพูดถึง <coughs> ความน่ากลัวบ้าง พูดถึงเรื่องของนรกกันบ้าง นรก นรกนี้ชื่อว่า มหาปริลาหะ ภิกษุทั้งหลาย นรกชื่อว่ามหาปริลาหะมีอยู่ ในนรกนั้น บุคคลเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยจักษุคือเห็นด้วยตา แต่ได้เห็นรูป ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย หมายความว่า ถ้าตกนรกขุมนี้ สิ่งที่เห็นนี่ก็คือไม่น่าชื่นชมไม่น่ายินดี นะ อันนรกในโลกมนุษย์ปัจจุบันก็ได้สมมติว่าเราไปอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่ง หรือเราไปเกิดในสถานที่ไม่เจริญ ผู้คนแออัดยัดเยียดความเป็นอยู่ก็ ลำบากกัดสนแร้นแค้น หรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการฉกชิงวิ่งราว ถ้าเห็นภาพชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเมืองหลวงใหญ่ๆ ที่เขาเรียกว่าชุมชนสลัม นะอย่างนั้นแหละก็เหมือนกับว่า เป็นเป็นนรก แต่นี่นี่ไม่ไม่ใช่ว่า คนในสลัมจะเป็นคนไม่ดีทั้งหมดนะ แต่พูดว่า คือไม่ได้เห็นสิ่งที่น่าปรารถนา ไม่ได้เห็นภาพวิวทิวทัศน์สวยๆดอกไม้สวยๆบรรยากาศดีๆ ผู้คนมารยาทเรียบร้อยไม่ไม่ค่อยได้เห็น แต่เห็นในสิ่งที่ตรงกันข้าม คือไม่เจริญตาไม่เจริญใจ นี่โลกมนุษย์นะ ส่วนในนรกจริงๆนะ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัส หรือว่าสอนเอาไว้ว่า ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย นะ เสียงก็เหมือนกัน นะ ในนรกนั้นก็ เสียงไม่น่าฟัง นะกลิ่นก็ไม่น่าดม รสที่ลิ้มก็ไม่อร่อยไม่ดี การถูกต้องหรือว่าโผฏฐัพพะ ก็แย่ <laughs> ธรรมารมณ์ที่เกิดในใจก็ไม่ไม่สามารถที่จะคิดดีได้ ในเมื่อสภาพแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อม หรือว่าความเป็นอยู่ไม่ดีแล้วก็จิตใจก็เลยพลอยไม่ดีไปด้วย มีแต่ทุกข์อย่างเดียว ไม่มีสุข นี่เรียกว่านรก ทีนี้ ก็มีคนทูลถามเหมือนกัน หมายถึงภิกษุนะ ภิกษุทูลถามพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงนักหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีไหมพระเจ้าข้า ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่าความร้อนนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย มีอยู่ ความเร่าร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่าความเร่าร้อนนี้ พระท่านก็ถามต่ออีกนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่าความร้อนนี้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริง ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาส สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาส สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ครั้นปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมเร่าร้อนเพราะ ความเร่าร้อน แห่งความชรา ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะหรือความตาย ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งโสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัสอุปายาส เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาส คือไม่พ้นจากทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสนี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆก็คือความ เศร้าโศกปริเวทนาการ ความเหือดแห้งใจ หรือ หรือความไม่สบายใจนั่นเอง เนี่ย ส่วนสัตบุรุษหรือคนดีนี่ ถ้าหากว่า มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ถ้าไม่จำเป็น ก็จะไม่พูด ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึง เมื่อไม่ถูกถาม <laughs> ถ้าไม่ถูกถามก็อยู่ดีๆก็ไม่พูดขึ้นมา หรือว่าไม่นินทาว่าร้ายใคร ลักษณะของบัณฑิต ส่วนถ้าถูกถามถึงความดี ถ้าถูกถามถึงความดีก็จะยกย่องความดีของคนนั้นตามความเป็นจริง แล้วก็ ส่งเสริมเพิ่มเติม ในส่วนที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ให้เข้าใจว่าบุคคลนั้นน่าเคารพน่าคบหา นี่ลักษณะของ สัตบุรุษ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในบาลี จักตุกนิบาตอังคุตตรนิกาย และวาจาของสัตบุรุษหรือคนดีนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ เป็นลักษณะอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัตบุรุษ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษในกรณีนี้ แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ จะกล่าวทำไมเมื่อถูกถามหรือว่า เมื่อถูกถามถึงถึงความไม่ดีก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่พูดแต่ถ้าถามถึงความดีก็จะพูด ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษนั้น แม้ไม่ถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็จะนำความดีของบุคคลอื่นให้มาปรากฏ หรือกล่าวยกย่องโดยพิสดารโดยบริบูรณ์ โดยมาก โดยบริบูรณ์ ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือแม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ยังนำมาเปิดเผยทำให้ปรากฏ ทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อถูกถามเล่า หมายถึงว่าถ้าตนเองเคยทำไม่ดีเคยทำผิดเคยทำพลาดก็ยอมรับตามความเป็นจริง แล้วก็เปิดเผย แม้แม้เขาไม่ถามนะ แล้วถ้าเกิดเขาถามก็บอกตามความเป็นจริงว่าเคยทำผิดเคยทำพลาด แล้วก็ ไม่ไม่ปกปิดไม่บิดพลิ้ว ปัจจุบันนี้เราจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าแถ จะเห็นกันบ่อยว่าแถบางทีก็ทำความผิดแต่บอกว่าไม่ได้ผิด นี่ อันนั้นไม่ใช่ สัตบุรุษหรือคนดีแต่ถ้าเป็นคนดี ก็จะ ยอมรับยอมรับผิดทำผิดยอมรับผิดแล้วก็ แก้ไข ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือแม้มีใครถามถึงความดีของตน ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ หมายความว่า ถ้าเขาถามว่าเราดีอย่างไรดีอย่างไรบ้างมีอะไรดีบ้าง ก็คือไม่คุยโม้ไม่โอ้อวด ทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อ ไม่ถูกใครถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตน ก็จะนำเอาปัญหา ไปกระทำให้ลดหย่อน ก็คือ ถ่อมตนนั่นเองถ้าขอถามความดีก็จะเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ไม่คุยโม้ไม่โอ้อวดไม่กล่าวพิสดาร <laughs> ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนนี้เป็นสัตบุรุษ น่าคบหา นี่แหละคือ ลักษณะของคนดีอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ วันนี้เวลาก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ วันนี้ สิบหก มกราคมเป็นวันครู ก็เขาเรียกว่าก็เรียกว่าผิดเป็นครู <laughs> อะไรก็ตามที่ทำผิดทำพลาดนั้น เป็นครูสอนเราให้กลับตัวกลับใจใหม่ โดยนำพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า มาเป็นเครื่องหรืออุปกรณ์สอนใจ สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอญาติโยมมีความเจริญยิ่งขึ้นในทางธรรม มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ มีความสุขทุกที่พาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้งวันเสาร์หน้า เจริญพร กตมานิ ชะโภคานัง อปายะ มุขานิ นะเสวติ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานานุโยโค